สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ น่าคิด เราพึ่งการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์หรือพึ่งการกระทำดีด้วยตนเองเพื่ออยู่ในสวรรค์หลังความตาย ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 13 ถึง 14 พระเยซูบอกว่า จงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศ และคนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับ และทางก็แคบ ผู้ที่หาพบก็มีน้อย คนที่เข้าประตูคับทางแคบ คือคนที่พึ่งการกระทำของพระเยซูคริสต์ไม่พึ่งในการกระทำดีตามกฎด้วยตนเอง ประตูคับทางแคบ คือถูกกดดัน ถูกดูหมิ่น ถูกหัวเราะเยาะ ถูกข่มเหงจากสังคมภายนอก แต่ภายในใจเต็มไปด้วยสันติสุข ความสงบ พักผ่อน หายเหนื่อย หมดภาระ หมดเวรหมดกรรมแล้ว คนที่เข้าประตูใหญ่ทางกว้าง คือคนที่พึ่งการกระทำดีตามกฎระเบียบด้วยตนเอง ไม่พึ่งในการกระทำของพระเยซูคริสต์ ประตูใหญ่ทางกว้าง คือได้รับเกียรติ ได้รับการยกย่องสรรเสริญสนับสนุนจากสังคมภายนอก แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แบกภาระหนัก ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักที อาเมน